ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ปรบให้ดังกว่านี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ปรบใหม่อีกที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ปรบให้ดีกว่าเดิม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หัวเราะห้าครั้ง
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
หัวเราะให้ดังกว่านี้
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
หัวเราะใหม่อีกที
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
หัวเราะให้ดีกว่าเดิม
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เอามือแตะที่หัว
ช่างน่ากลัว น่ากลัวจริงๆ
เอามือแตะที่บ่า ช่างสง่า
สง่าจริงๆ
เอามือแตะที่อก
ช่างตลก ตลกจริงๆ
เอามือวางที่ไหล่ ช่างน่ารัก น่ารักจริง เยี่ยมไปเลย อ่ะ หัวหน้าห้องบอกค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในหน่วยอะไรเด็กๆ ลองคิดสิ
หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน
ดูสิ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ไหนใครอยากเรียนกับคุณครูแล้วบ้างยกมือขึ้นค่ะ ถ้าอยากเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เยี่ยมเลย แสดงว่าเด็กๆ พร้อมที่จะมาเรียนกับคุณครูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเรียนกัน คุณครูจะพาเด็กๆ ร้องเพลงก่อน ไหนใครอยากร้องเพลงบ้าง เดี๋ยวร้องตามคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ ได้เต้นออกกำลังกายประกอบเพลงกันด้วย ชื่อเพลงว่า เพลงข้ามถนน
ข้ามถนน
จะข้ามถนน
จะข้ามถนน
ต้องข้ามตรงทางม้าลาย
ต้องข้ามตรงทางม้าลาย
จะข้ามถนน
จะข้ามถนน
ต้องข้ามตรงทางม้าลาย
ต้องข้ามตรงทางม้าลาย
สัญญาณไฟเขียว
สัญญาณไฟเขียว
เราหยุดให้รถผ่านไป
เราหยุดให้รถผ่านไป
เราจะข้ามได้
เราจะข้ามได้
เมื่อเปิดสัญญาณไฟแดง
สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้
เด็กได้ร้องเพลงแล้วก็ได้เต้นออกกำลังกายประกอบเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ข้ามถนน
เพลงข้ามถนนเก่งมากค่ะ ในเนื้อเพลงข้ามถนนเมื่อกี้นี้ที่เราได้ร้องกันไป เขาพูดถึงอะไรบ้างคะเด็กๆ การข้ามถนน และการข้ามถนนเราต้องข้ามที่ไหนคะ ที่ทางม้าลายถูกต้องค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่าถ้าหากเราเนี่ยไม่ได้ข้ามถนนตรงทางม้าลาย จะเกิดอะไรขึ้นคะวันใหม่ จะเกิดอะไรขึ้นคะ โอ้ใช่ รถอาจจะมาชนเราได้ใช่ไหมคะ เพื่อความปลอดภัยเราต้องข้ามถนนที่ทางม้าลายถูกต้องค่ะ แต่เขามีบอกด้วยนะว่ามีสัญญาณไฟจราจร ใช่ไหม ในเนื้อเพลงสัญญาณไฟเขียว เราจะต้องยังไงจ๊ะ ถ้าเกิดเราจะข้ามถนน ถ้าเกิดเป็นไฟเขียวเราข้ามได้ไหมคะ ไม่ได้เลย เพราะว่า รถขับผ่านใช่ไหมคะ เราก็เลยข้ามถนนไม่ได้ และถ้าเป็นสัญญาณไฟแดงล่ะ เราข้ามถนนได้หรือยัง ข้ามถนนได้แล้ว เพราะว่าสัญญาณไฟแดงรถจะหยุด ถูกต้องจ้ะ แต่อย่าลืมก่อนที่เราจะข้ามถนนทุกครั้ง อย่าลืมมองซ้ายแล้วก็มองทางขวาด้วย เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นในรูปภาพนี้ไหมเอ่ย รูปภาพนี้เป็นรูปภาพอะไรคะ
รูปภาพ
เป็นรูปภาพรถชนใช่ไหมคะ รถชนอะไรอ่ะลูก
รถชนคน
รถชนคนแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่เขาถึงถูกรถชนกำลังเดินเดินที่ไหนเนี่ย โอ้โหเดินข้ามทางม้าลายแล้วรถก็มาชน แล้วทำไมเขายังถึงโดนรถชนล่ะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มองอะไร
มองซ้ายมองขวา
เขาอาจจะไม่ได้มองทางซ้ายมองทางขวา อาจจะไม่ได้มองรถ แล้วเขาอาจจะไม่ได้มองสัญญาณไฟด้วย ว่าตอนนั้นเราข้ามได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้หรือยังว่า ถ้าหากว่าเป็นสัญญาณไฟเขียว เราข้ามถนนได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ารถกำลังขับผ่านไปผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าเป็นสัญญาณไฟแดงล่ะจ๊ะ ข้ามได้แล้ว เพราะว่ารถจะ
อยู่
หยุด เราก็ถึงข้ามทางม้าลายได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาดูรูปภาพไปทีละรูปกัน รูปภาพที่หนึ่ง รูปนี้ค่ะ รูปอะไรเอ่ย ถูกต้องทางม้าลายเยี่ยมเลย แล้วคนเขากำลังทำอะไรอยู่เลยตอนนี้
เดิน
เดินข้ามทางม้าลายค่ะ เห็นไหมรถแต่ละคันเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้คะ
หยุด
หยุด คนก็เลยเดินข้ามทางม้าลายได้ และเด็กๆเคยเห็นทางม้าลายไหมคะ
เคย
ที่ไหน ที่ไหน สี่แยกไฟแดงตรงไหนบ้าง แถวตรงไหนที่มีทางข้ามม้าลาย
เคยเห็นที่ตลาดนัดแล้ว
อ๋อใช่ที่ตลาดนัด ตรงหน้าเซเว่นใช่ไหมคะ ตรงหน้าเซเว่นสี่แยกโคกสูงก็มีทางข้ามม้าลายเหมือนกัน ต่อไปรูปภาพต่อไปจ้ะ รูปภาพนี้
สะพานลอย
มันคือรูปอะไรคะ
สะพานลอย
สะพานลอย สะพานลอยอยู่สูงเลยใช่ไหมคะ
มันขึ้นไป
เคยเห็นสะพานลอยที่ไหนบ้าง
สี่แย
โอ้ยสี่แยกอีกแล้วใช่ ตรงแถวสี่แยกไฟแดงตรงหน้าโรงเรียนอะไร โรงเรียนทัพพยาก็มีสะพานลอยเหมือนกัน
เราเคยที่
สะพานลอย
พัทยาแล้วค่ะ
ค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้เดินขึ้นไป
เอาไว้ใช่เอาไว้ให้เราเดินข้ามถนนไปใช่ไหมเดินขึ้นไปบนบันได
แล้วก็ขึ้นไปบนแล้ว
แล้วก็เดิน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 ไปแล้วก็ลงบันไดอีกฝั่งหนึ่งของถนน เพื่อที่เราจะไม่เกิดอุบัติเหตุถูกต้องค่ะเด็กๆ ป้ายอันนี้สำคัญเลย นี่คือป้ายอะไรจ๊ะ เขาเรียกว่า ป้ายเตือนหยุดรถ ใช่ อันนี้จะเป็นป้ายเตือนหยุดรถ ไว้ให้คนข้ามทางม้าลาย ถ้าเกิดว่าเห็นคนขับรถเห็นป้ายนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ให้เตรียมตัวหยุดรถ เพราะว่าจะมีคนข้ามถนน เขาจะเอาไว้แถวทางม้าลาย มันจะมีป้ายนี้เตือน คุณครูก็จะมี กิจกรรมสนุกๆอีก ให้เด็กๆได้แสดงบทบาทสมมุติกัน บทบาทสมมุติ มีคน เตรียมข้ามถนน แล้วก็มีคนกำลังขับรถอยู่บนถนน เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มออกจากกัน และเดี๋ยวจะให้มีคนเนี่ยชี้สัญญาณไฟจราจรตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดชี้สัญญาณไฟจราจรสีแดง ข้างบนตรงนี้ รถที่อยู่บนถนนจะต้อง
หยุด
หยุด แล้วคนถึงเดินข้ามทางม้าลาย
ได้
ได้ ถ้ เกิดว่าคุณครูชี้สัญญาณไฟจราจรตรงนี้ล่ะจ๊ะ
ไม่ได้
รถขับบนท้องถนนใช่ไหมคะ แต่ว่าคนน่ะ คนข้ามถนนได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เลย ถ้าเกิดตรงนี้ล่ะ สีเหลืองเนี่ย รถจะต้องเตรียมหยุดแล้ว เตรียมเบรกและเตรียมหยุดเลย เข้าใจไหมจ๊ะ พร้อมหรือยังเอ่ย กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้แสดงบทบาทสมมุติกันไปแล้วใช่ไหมคะ แสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับอะไรคะ การข้ามถนน เราต้องข้ามที่ไหนจ๊ะ นี่ข้ามที่ทางม้าลาย และมีอีกหนึ่งอย่างด้วยข้ามที่ไหนได้อีก สะพานลอย ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆ แบ่งกลุ่มวาดรูปและระบายสี วิธีการข้ามถนนที่ปลอดภัย ช่วยกันคิดช่วยกันวาดว่าเราจะวาดยังไงนะ ให้เด็กคนนั้นเนี่ยข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ไหนใครอยากวาดรูประบายสีกับคุณครูแล้วบ้างคะ
อ้าวช่วย
สวัสดีค่ะ ไหนลองฟังกลุ่มนี้นำเสนอนะคะ ว่าเขาใช้วิธีการยังไงให้ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย อ่ะเชิญนำเสนอได้เลยจ้ะ
มีสะพานล
มีสะพานลอย
แล้วก็มีคนสองคน
มีคนสองคนกำลังทำอะไรคะ
กำลังขึ้นสะพานลอย
กำลังขึ้นสะพานลอยแล้วยังไงต่อจ๊ะ
แล้วก็มีรถอยู่ข้างล่าง
มีรถอยู่ข้างล่างสะพานลอยด้วย
แล้วก็มี
แล้ว สรุปคือกลุ่มนี้ใช้วิธีการข้ามถนนโดยการขึ้น
สะพานลอย
สะพานลอยปลอดภัยไหมคะแบบนี้เด็กๆปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยไหมจ๊ะ ปลอดภัยปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกลุ่มนี้นะคะ ว่าเขาจะนำเสนอผลงานเขาว่าอย่างไร มีอะไรบ้างคะในรูปภาพที่พวกหนูช่วยกันวาด
มีไฟแดง
มีไฟแดง
คนสองคน
คนสองคนเขากำลังทำอะไร เดิน
มีทางม้าลาย
มีทางม้าลายด้วย กิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เด็กๆก็ได้มานำเสนอ ผลงานในแต่ละกลุ่มไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
วิธีการข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย เราสามารถข้ามยังไงได้บ้างจ๊ะ
ทางม้าลายกับสะพานลอย
หนึ่งทางม้าลายสองล่ะจ๊ะ
สะพานลอย
สะพานลอย แต่ทุกครั้งอย่าลืมว่าเวลาเราจะข้ามถนน อย่าลืมมองทางซ้ายแล้วก็มองทางขวาด้วยใช่ไหมมะนาว ถูกต้อง เราจะได้ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยไม่เกิดอันตรายเลย ต่อไปนี้ข้ามถนนไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ ข้ามเป็นหรือยัง ข้ามเป็นแล้วก็ข้ามให้อย่างปลอดภัยด้วยกิจกรรมวันนี้ของคุณครูก็หมดลงแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในหน่วยต่อไป ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้หัวหน้าห้องบอกเลยจ้า
นักเรียนทำความเคารพ